อืม อะไรอะ จ๊ะเอ๋อุ้ยเดี๋ยว มันมาอีกแล้ว ตามมาไหมอุ้ย อุ้ยยิงพลาดอีก อุ้ยเดี๋ยวมันโดดมันโดดโดดใส่กระโดดใส่อุ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยตกใจหมด สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้เราก็ ยังมีภารกิจกับการสำรวจเรืออยู่นะฮะคือตอนนี้ยังสำรวจไม่หมดนะ <laughs> คือตอนนั้นผมออกมาจากเรือก่อน คือกลัวเจ้าหนูที่มันกลายพันธุ์นะฮะ โอ้โหวิ่งหนีแทบไม่ทันนะฮะแล้วก็คราวนี้เราก็จะสำรวจในตรงที่ผมเปิดประตูไปเจอนะฮะคือไอ้ตรงนั้นมันมืดมากนะไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปได้ไหมนะฮะ คือจะหลงทางในนั้นไหมอันนั้นก็ไม่รู้นะฮะ แต่ถ้าผมตายก็คือจบนะฮะ <laughs> กระเป๋าอะไรนี่หายด้วยเลยอุตส่าห์คาบกระเป๋าไว้นะฮะเออ กระเป๋าแบบอ่าเก็บทรัพยากรได้เยอะนะฮะ อันนี้เราก็ไปสำรวจเราก่อนเลยนะฮะเอ๊ะทำไมผมไม่ขึ้น ท้ายเรือฟะเนี่ยเดินมาในหัวเรือ <laughs> ผมว่ามันน่าจะขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะฮะคือตอนนี้ประตูมันเข้าไม่ได้ไง คือประตูมันล็อกทุกบานนะฮะ นี่ล็อกมันล็อกจากข้างในเขาบอกว่างี้นะฮะ แต่คนก็ไม่อยู่มันล็อกจากข้างในทำไมนะฮะเพราะว่าที่นี่มันไม่น่าจะแบบเขาอพยพหนีนะคือ มันน่าจะเป็นแบบหนูมากกว่าหนูนะฮะหนูแบบมาสอยเขานะ เกิดการติดเชื้อหรือการกลายพันธุ์เกิดขึ้นก็เลยแบบ มีคนตายนะฮะ ว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละนะฮะเดี๋ยวเราจะไปสำรวจกัน ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะฮะ คือตามจริงคือแบบมันไม่มีไฟเลยอะ ห้องนี้ห้องนี้เราสำรวจแล้วนะ ไปทางเข้าไปเดี๋ยวเราไปหาห้องมืดๆเข้าดีกว่า <laughs> เออห้องนี้สำรวจแล้วนะฮะไม่เจอไม่เจอหนูแล้วไม่เจออะไรนะ แล้วก็ห้องนี้ใช่ปะที่มันมืดๆอะ บู เอ้แต่มันน่าจะมืดเพราะมันเป็นเวลากลางคืนนะฮะเพราะนี่ตอนเช้ามันก็เลยไม่มืดสักเท่าไหร่เฮ้ยอะไรอะ ที่ตัดโซ่อะ ที่ไม่ใช่ที่ตัดโซ่ที่ตัดเหล็ก เออคือที่ตัดโซ่เดียวกันแหละนะฮะ เขาบอกอะไร ไม่รู้นะเก็บไม่ได้อะ ของของเต็มวะ เอออะไร น่าจะบอกอะไรสักอย่างนะฮะ หรืออะไร คือเราเก็บไม่ได้วะ มันไม่น่าจะเต็มนะฮะ เราขาดอะไรเอ่ย ถ้าเกิดขาดอะไรก็ช่าง เอ้ยแต่มันมีที่ตัดกุญแจใช่เอ้ยที่ตัดโซ่มันเอาไปตัดอะไรอะ อ๋อทุกคนนะแล้วก็ไอ้กุญแจอะไร อ๋อไอ้ที่ตัดเหล็กเมื่อกี้คือเอามาตัดไอ้ตรงนี้นะนี่ โช กับแก็บเรียบร้อยฮะ แล้วก็มีกุญแจอยู่ในนี้นะฮะเป็นกุญแจสีน้ำเงิน แล้วก็มันมีห้องอีกห้องหนึ่ง นี่ห้องนี้ฮะ เฮ้ย อ๋อ ห้องขึ้นข้างบนเรือนะฮะนี่ห้องนี้ จะอี คือข้างบนมันต้องมีหนูแน่นอนนะฮะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้ตรงนี้นะตรงอ่า ที่เราไปเจอเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเดินไปก่อนเดินไปก่อน อืม ตรงไหนนี่ฮะนี่ ตรงนี้ ไอ้ตรงนี้มันบอกว่าใช้ไอ้ฟันเฟืองนะฮะแต่ตัวนี้ผมไม่รู้กันว่ามันขาดอะไร คือมันมีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกใจเสียง คือตอนนี้มันบอกว่ามีแก๊สแก๊สหนึ่งอันแก๊สหนึ่งถังนะฮะ มีแก๊สแล้วก็ อะไร อ๋อคือกระสุนมีแล้วแก๊สมี แต่มันขาดอีกอย่างหนึ่งคือ อะไร lighter อะไรนี่นะ lighter หรือจะเป็นที่จุดอะไรไม่รู้นะแต่ตรงเนี้ย ผมร้อนเสียงอะไรอะตัวนี้คือมันใช้ฟันเฟืองนะไอตัวนี้ไอตัวนี้นะฮะคือตอนนี้เรามีสี่อันนะแล้วอีกอันหนึ่งไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะฮะเดี๋ยวเราก็ไปหา เราเข้ามาประกอบนะฮะมันน่าจะใช้อยู่แหละมันน่าจะมีของได้ใช้นะ ไปฮะทุกคนนะเดี๋ยวเราจะขึ้นครับผมปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยลิ้นรัวเลยคือมันหวาดเสียวไอ้เจ้าหนูนะฮะคือมืดก็มืดอะ โอ้ยเนาะ คือถ้าเวลากลางคืนคือเราต้องกลับลงไปนอนนะเพราะมันมืดเกิน ไม่เป็นไรฮะอุ้ย ไปแบบเบาๆ อ๋อโอ้นี่ไงทางกลับนะฮะ เฮ้ยมัน ถ้าได้ยินเสียงอะไรก็รบกวนบอกกันด้วยนะ คืออุ้ยเอาตัวนี้โอ้เข้าไปได้ งอ คือมองพลาสติกอันเดียวเอง โอ้ยบอกเลยว่าถ้าเจอหนูนี่วิ่งเลยนะฮะไม่อยู่หรอก ตรงนี้ไม่น่ามีของ ถ้ามีของมันจะเป็นเรืองแสงนะฮะ อ๋อนี่ ทางขึ้นไปอีกชั้นเหรอ ไม่เป็นไรขอสำรวจชั้นนี้ก่อน เฮ้ยเนาะ <laughs> หลอนใช้ได้นะ มีเตียงนอนด้วย ก็ธรรมดาแหละมีเตียงนอนอยู่แล้วแหละ คือเรือใหญ่สักขนาดนี้นะฮะ ก็ห้องนี้ไม่มีอะไรนะฮะ ห้องถัดไปเฮ้ยไม่ใช่ ห้องน้ำนี่หว่า <laughs> โอ้ย คือห้องนี้สำรวจแล้วปิดไว้เอาปิดไม่ได้ด้วย คือเฮ้ยอะไร เฮ้ยใครมาเขียนอะไรแบบนี้ โอ้ยอยู่เฉยๆไม่เป็นนะฮะเขียนนู่นเขียนนี้ใส่ไว้ คือไม่มีระบบไฟเลย อะไร เฮ้ยตัวนี้มีไฟ ก็แก็บ ส่งหอนใจไม่ดีเลยฮะห้องนี้ อ๋อนี่ไงฟันเฟืองอีก ปิดกระเป๋า ไม่มีอะไรฮะห้องนี้ ว้าวของเยอะซะด้วย เก็บฮะฟาร์มไป ของน่าจะหมดแหละไม่เป็นไรหรอกห้องเก็บของเฉยๆนะห้องนี้นะฮะ เราก็ไปห้องอื่นต่อแล้วก็ไม่ต้องปิดนะฮะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเข้าแล้ว อ๋อตรงนี้เข้าไม่ได้ห้องเบอร์สี่นะเข้าไม่ได้ นี่ไม่เป็นไรหรอก อืมอะไรอะ จ๊ะเอ๋อุ้ยเดี๋ยว มันมาอีกแล้ว ตามมาไหมอุ้ย อุ้ยยิงพลาด อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันโดดมันโดดโดดใส่กระโดดใส่อุ้ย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 เอาเรื่องเอาเรื่องอุ้ยตกใจหมด อืมเจอบ่อยๆก็จะชินนะฮะบอกเลย <laughs> คือยังตอนนี้ยังไม่ได้ชินนะมันอยู่ในความมืดอะเออ หลอนยิ่งกว่าผีอีกนะฮะนี่ บอกแล้วให้เจอต้องวิ่งนะไม่วิ่งไม่ได้เดี๋ยวมันโดดใส่เรานะฮะ ตัวนี้มีตู้เซฟด้วยจะบอกนะว่าต้อง ไขรหัส ใช้อะไรอะ โค้ดอะ ต้องมีโค้ดใช่ปะอะไรโค้ดอะไรใช้เป็นโค้ด ไม่รู้ฮะ มันต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะมืดแล้วนะฮะคือถ้ามืดคือต้องออกไปนอนอะถ้าไม่งั้นเดินไม่ได้นะมันมองไม่เห็นอะไรเลย มาทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะมาสำรวจกันต่อฮะเมื่อกี้เราสำรวจอ่าข้างในนี้หมดแล้วนะฮะแล้วก็จะมีห้องหนึ่งที่เป็น อ่าเป็นตู้เซฟแล้วก็มันจะใส่โค้ดอะไรเนี่ยนะฮะเราจะขึ้นไปข้างบนกัน เฮ้ยหนูหนูหนู จุ๊บ จุ๊บอู้พอดีพอดี บอกแล้วเริ่มชินแล้วฮะ เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้ อย่ากระตุกกระดิกสิเอออยู่นิ่งๆแล้วก็ต้องสำรวจแบบระมัดระวังนะฮะคือจะสำรวจไปทีละชั้นทีละชั้น มีชั้นสองนะฮะไป คุยกัน อ่านี่ใช่คีย์เดี๋ยวคีย์การ์ดนะ สมมติตรงนี้ก่อนก็ได้ อ๋อไม่มีอะไรนะ <laughs> สังหรณ์ใจไม่ดีเมื่อกี้ <laughs> นึกว่ามีตัวอะไรนะ ไม่มีอะไรเลย อะไร เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกระดาษอะไรอะ หรือเป็นรหัสตู้เซฟฮะ ศูนย์สี่ห้าหนึ่งเหรอ อ๋อเป็นกระดาษตู้เซฟจริงเลยฮะอ่า เป็นกระดาษตู้เซฟใช่ปะ กระดาษตู้เซฟก็ต้องลงไปข้างล่างนะฮะ แล้วก็ในตู้เซฟนั้นผมบอกเลยว่าน่าจะมี เอ่ออุ๊ย น่าจะมีเอ่อ อะไรคีย์การ์ดนะฮะ ไปฮะ คือในห้องนี้มีหนูแล้วแหละ ชาร์จรอเลยเอาดิ อ้าวบอกไม่โดนไม่โดนไม่โดน โดนไม่โดนหรอก เจ็บมาโอ้กระดุกกระดิกทำไมวะเฮ้ยอยู่เฉยดิ จบเรียบร้อยฮะไปเปิดเรียบร้อย ก็แก๊กก็แก๊กเรียบร้อยอ้ามีอะไรอ่ะ นี่สายไฟนะฮะ เอ้าไม่ใช่คีย์การ์ดหรอ เออเป็นสายไฟอ่ะ เอ้า โอ้ถ้าขึ้นมาใหม่มันรีใหม่เหรอ อุ้ย คือถ้าเราลงไปแล้วขึ้นมาใหม่มันคือรีหนูใหม่หมดนะฮะ ว้าไม่เป็นไรฮะถือว่าได้ฟาร์มไป แล้วก็ห้องตรงนี้ฟาร์มแล้วนะฮะห้องนี้มันใช้คีย์การ์ด เข้าไม่ได้นะฮะแล้วก็ขึ้นข้างบนกันไป ตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีนะฮะ มันมืดอ่ะเออนะฮะสำรวจ ลำบากลำบาก อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาอุ้ยไม่โดนไม่โดนเหรออืม อย่ายุ่งอย่าซ่ากับพี่ฮะบอกเลย แค่อ๋อตัวนี้ต้องใช้เอ่อ ไอตัวที่เราต้องใช้ประกอบนะฮะอ่าไอตัวอะไรตัวคันโยกหรืออะไรสักอย่างนะที่อยู่ข้างล่างตัวนี้เราไม่ได้ประกอบขึ้นมา อ๋อนี่ไงคีย์การ์ด อ่าคีย์การ์ดเปิดห้องนะฮะห้อง ชั้นสองเมื่อกี้แล้วก็น่าจะสุดแค่นี้นะฮะ แล้วก็ในนี้น่าจะมีอะไรแต่เราต้องไปประกอบไปเจ้านั้นมาก่อนนะฮะ เดี๋ยวก็แรกผมขอสำรวจนี่ก่อนเปิดประตูไป อ่าสำรวจ ห้องไหน เฮ้ยมีข้างบนด้วย จ้าเอเฮ้ยขึ้นไปสูงนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คือเราจะเอาให้มันเคลียร์เสร็จทีละชั้นดีกว่านะไม่งั้นเราจะหลง คือจะโดนวนเฉยๆนะฮะตรงนี้ไม่มีอะไร มาทุกคนฮะเดี๋ยวเราจะเอา keyword กัสมาเปิดเลย มีหนูไหมน่าจะมีนะฮะแล้วก็ได้อะไร อ๋อได้กุญแจสีเขียว แต่ไม่รู้เอาไปใช้ทำอะไร คือน่าจะมีกุญแจสีเขียวเออห้องสีเขียวนะฮะแต่ไม่รู้อยู่ไหน แต่ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเอาไอ้ อ่า ไอ้ตัวประกอบฟันเฟืองนั่นดีกว่านะไอ้ตัวคันโยกนะฮะ ทุกคนนะตอนนี้ผมก็ได้ประกอบไอ้เจ้าตัวไอ้คันโยกมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่กัน นี่นะฮะ เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะอ่า ที่ยกมั้ง นะฮะ แล้วก็เปิดทางให้เราเรียบร้อย แล้วก็เก็บให้เราเรียบร้อยนะ ไม่มีหนูนะคือหนูเข้ามาไม่ได้หรอกนะ มาเรียบร้อยแล้วก็ได้โน้ตนะฮะ คือได้โน้ตอะไร ไม่มีอะไรอ่านไม่ออกนะ แบบแผนอะไรไม่รู้ ว่าเราก็ได้มานะฮะแล้วก็ อันนี้มีอะไรอ่ามีกล่องอีก อุ้ยได้อย่างเยอะฮะแต่ของยังไม่เต็มเลย ได้อะไรมาไอ้ตัวเนี้ย ไม่รู้นะฮะแต่เราเก็บไปก่อน แล้วก็ ในห้องน่าจะหมดแล้วนะฮะ คือหมดของที่จะใช้แล้วแล้วเราไปไหนต่อ อ๋อข้างบนนะฮะคือตัวนี้เรา เคลียร์หมดแล้วนะไอ้พวกนี้เคลียร์หมด อุ้ยมีหนูข้างนอกด้วย ก็ คือข้างนอกมันเดินออกไปได้ใช่ปะ แล้วมันมีอะไร ไม่น่าจะมีอะไรนะข้างนอก เดี๋ยวจะไปสำรวจข้างบนกันนะว่ามีอะไร คือเราต้องเคลียร์เป็นห้องๆไปนะฮะ เอาเอ้า มีกล่องกล่องสมบัตินะฮะ อะไรอะโอ้นี่ไงกุญแจสีเขียวจะเปิดห้องนี้นะฮะ แล้วก็ข้างบนน่าจะมีอีก อ่านี่ชั้นไหนวะชั้นสามป่ะ นี่เปิดได้ มีหนูอุ้ย หนู อุ้ย อย่าอย่าอุ้ยยิงไม่โดนเหรอ อุ้ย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 อย่าอย่าอืม อย่าทำให้บาดเจ็บสิ หมดไปสามดอกเอ้าอีกดอกหนึ่งหาย ประตูเจ้ามาบังข้าทำไม คือบังเรดาร์แล้วนะประตูเอ้านี่ห้องน้ำเหรอ อย่าใครสนใจ ห้องน้ำแล้วไงฮะห้องน้ำไม่มีอะไรให้เลย เราจะเปิดทำไม ทางออกนะฮะ ทางออกงอ ทางออกก็ไม่มีอะไรอีกเหมือนเคยนะฮะคือผมไม่เดินวนหรอก ว้าใครจะเดินวนให้เมื่อยให้เหนื่อยนะคือเดินไปทำไมก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเลย เอ้าเดี๋ยว ข้างนอกอะไรอ่ะ มันเป็นอะไรสักอย่างนะฮะ โอ้นี่ไงไอตัวที่ใช้ประกอบไปตัวข้างล่างนะ นี่ก็จะมีโน้ตโน้ตอะไร อ่านไม่ออกอีกเช่นเคยนะฮะ <laughs> อ่าแล้วก็ไอ้ที่ประกอบข้างล่างใช่ป่ะเป็นไฟแช็กใช่ไหม คือตอนนี้ของน่าจะครบแล้วนะ คือมันมี ตัว ถังแก๊สแล้วก็ไอ้ตัวยิงปืนตัวนี้แล้วก็ ไฟแช็กนะฮะแล้วก็หมดแล้ว คือจะไปประกอบทำไม ไม่รู้เหมือนกันนะ เดี๋ยวไปชั่วโมงกัน ตระนะข้างล่าง เขียนแล้วแหละ <laughs> อะไรอ่ะ เปิดไม่ได้หรอ ห้องอะไร B O M B บุ้มเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไอชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายเดี๋ยวเราจะไปประกอบดูนะว่าเป็นอะไร แล้วก็มืดอีกแล้วโอ้ยมาทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไป ไอ้บุ้มไปข้างห้องข้างบนกันนะนี่มาถึงแล้ว วิ่งสิวิ่งสิวิ่งสิฮะ โอ้โหเรียบร้อยบุ้มเลยฮะ <laughs> เออ เละฮะเละเลย มีหนูไหม อ้าวห้องนี้มีไฟนะอย่างน้อยก็สว่างนิดนึง เก็บของก่อน อู้เพียบเลย ทางออกนะฮะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งออกอย่าเพิ่งออก <laughs> อ้าวของเพียบ ถอด นี่แบบแปลงฮะมีแบบแปลงด้วย แบบแปลงอะไรอะ เทปอีกก็ไปทำอะไรเทปอะ สมุดโน้ตเฮ้ยเดี๋ยวเราไปดูแบบแปลงดีกว่านะฮะ ชิ้นหนึ่ง มันจะเป็นพวงมาลัยเรือเลยนะแล้วก็ชิ้นสอง เป็นอะไรอะ <laughs> ช่างเถอะนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันข้างล่างนะคือได้แบบแปลงมา คือไม่มีอะไรใช่ปะเดี๋ยวมันมีโน้ต คือในห้องนี้หมดแล้วหรือยังนะฮะ คือ เฮ้ยอะไรอีกอะ บอลบอลโบบอล บอลบอลอะไรนี่แหละนะเขียนติดมาเมื่อกี้ เฮ้ย นี่ฮะเป็นพิกัดอันต่อไปนะฮะนี่ เอาไม่มาละ เอามาโอ้ คือยังไม่มาเพราะเรายังไม่ได้ไปสำรวจไงมันก็เลยไม่ขึ้นเนื้อเรื่องหรือเนื้อหาอะไรทั้งสิ้นฮะคือแหล่งไหนที่เราสำรวจแล้วมันก็จะขึ้นเนื้อหาใหม่ให้เราอ่านอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็พิกัดต่อไปคือสามเก้าสามสามเจ็ดนะฮะ บาดอกนะ บาลาดอก เป็นอันนี้เป็น island น่าจะเป็นเกาะนะฮะ คือถ้าไม่เป็นเกาะมันก็ต้องเป็นเกาะแหละนะฮะคือถ้าเป็นเกาะมันจะเป็นอะไรเพราะเป็น island นะฮะน่าเป็นเกาะหรืออะไรสักอย่างนะฮะ คือตอนนี้เราก็รู้พิกัดแหล่งต่อไปแล้วนะที่เราจะไปกันนะฮะ คือตอนนี้ ก็ สามวันนะที่ผมสำรวจบนเรือ <laughs> โอ้ย เอาเป็นว่าการสำรวจเรือของเราก็หมดแล้วนะฮะไม่มีอะไร คือแต่หนูเอามาฟาร์มเป็นเนื้อได้เลยนะ คือหนูติดเชื้อทำไมมัน เอาเนื้อไปกินได้อะเออ แล้วใครโอ้ยอย่าบอกนะว่านี่เป็นที่นอนนอนอาบแดดเหรอ คือเรานอนได้ไหม คือเรานอนได้ไหมอะเออนอนไม่ได้นะฮะ เสียใจด้วยที่นอนอาบแดดแต่นอนไม่ได้ <laughs> โอ้ย แล้วก็มีที่จอดฮอนะฮะหนึ่งที่ แต่ตอนนี้ก็คงไม่มีฮออะไรไม่ให้จอดแล้วแหละคือน่าจะโดนน้ำ ท่วมหมดแล้วนะฮะ แล้วก็เหลือแค่ทรัพยากร รอบๆเรือนะแต่ไม่น่าจะมีหรอกเพราะมันรู้สึกว่าจะเป็น เกาะแบบที่ชันลงมากๆเลยนะฮะ จะมีแค่เฉพาะข้างๆเรือแบบนี้ที่เป็นหนองหนองน้ำแบบนี้นะ คือผมก็ไม่ขอขุดแล้วหรอกขี้เกียจนะฮะฮ่า ไม่รู้ว่าจะขุดไหมเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวเหล็กฟันเฟืองอีกจะเก็บไปทำไมเยอะแยะนะคือ มันเหลือ ตอนนี้เหลือเดี๋ยวนะกดดูไม่ได้ เนี่ยมันเหลือสองอันอะ เอาทำอะไรได้ เหลือฟันเฟืองกับไอ้เจ้าเนี่ย คือมันมีอะไรอีกไหม อันนี้ก็ไม่ทราบนะฮะ เอาเป็นว่าสำรวจเรือก็หมดแล้วเนี่ยนะฮะ ล่างมีอะไรเอาไหม ไม่มีนะไปอัพเกาะกับเรือดีกว่านะฮะเดี๋ยวพี่หลามเราจะซัดเรือไปมากกว่านี้นะ ไม่รู้พี่หลามจะแท้เรือไปมากแค่ไหนเนาะ <laughs> คือไม่ได้อยู่บนเรือ สามวันแล้วนะฮะ สามวันสามคืนสี่คืนห้าคืน <laughs> ไม่รู้ไปดีกว่านะฮะไปเก็บของกัน คือเราได้แบบแปลงมาสองอันนะฮะเดี๋ยวจะเอาไปเก็บไว้ จะเก็บสะสมไว้คือตอนนี้มีแบบแปลงกี่อันแล้วอะสองอันเหรอ โอเคเรียบร้อย โอ้ยต้องเดินดู เดินดูรอบๆเรือนะ คือตอนนี้มีแบบแปลงสองอันถาม โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาปุ๊บก็แทะปั๊บมาปุ๊บแทะปั๊บแทะทำไม มันไม่ใช่ของกินเอออุ้ยแหวง แหวงไปอีกข้างหนึ่งเลยนะฮะ เอาว่าเราออกเรือจากที่นี่กันดีกว่า แล้วก็มันมีพิกัดอีกที่หนึ่งนะฮะ ขึ้นอันเดียวกันไหมเนี่ยเนี่ยไอ้เป็นพวกจุดๆแบบนี้นะคือตอนเรามามันก็มีนะ ไปสำรวจกันดูไหมนะน่าสนใจเดี๋ยวไปพิกัดใกล้ๆดีกว่า คือเดินตรงไปข้างหน้านะ ไม่ใช่เดินไม่ใช่เราเดินนะเรือเดินนะ อ่าเอา ใบเรือลงแล้วก็มุ่งหน้า ไปข้างหน้านะฮะแล้วก็เอาสมอลง คือผมไม่ฟาร์มของใกล้ๆนี้หรอกนะฮะขี้เกียจมันไม่มีหรอกนะฮะของน่าจะ มีก็ช่างขี้เกียจฟาร์มของเยอะแล้ว <laughs> เออของเยอะแล้วไงนะฮะ เฮ้ยไม่มีใครตักน้ำใส่นี่เลยหรือ โอ้โหปล่อยให้เครื่องกรอง กรองน้ำเรา แห้งกระจอยล้อไปเลยนะฮะ เก็บของเคลียร์ของนะ อ่าแล้วก็เดี๋ยวผมไปเคลียร์ของก่อนนะเดี๋ยวเราจะไปดูไอ้ แบบแปลงที่เราได้มานะว่ามันเป็นอะไรนะฮะ ทุกคนนะและแล้วเอ่อพิกัดของเราก็น่าจะใกล้ถึงแล้วนะไอ้พิกัด ที่เราจะไปนะฮะ อยู่ข้างหน้านี้แหละนะ ได้เป็นเกาะนะฮะอ่าเดี๋ยว คือผมคิดอะไรออกที่จะทำแล้วนะฮะคือที่ไม่ทำคือเจ้าตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวไม่ใช่สิไปดูแบบแปลงนะฮะ อ๋อนี่ไงเป็น อะไรอะ เอ่อไม่รู้นะแต่นี้เหมือนจะเป็นพวงมาลัยเรือ อันนี้น่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ไม่รู้นะฮะ <laughs> คือต้องไปขับแล้วทำดูนะว่าเขาเป็นอะไรกันแน่ อยู่ไหนเอ่ยน่าจะอยู่ใบเรือใช่ปะ อืมอันนี้น่าเป็นพวงมาลัยเรือนะน่าจะใช้ขับเคลื่อนเรือเหรอ ใช้ขับทำไมคือ มันไม่มีอะไรขับเคลื่อนนะ เอาเอาถังเจ้าจะลอยไปไหนอ้ามันเลียนลอดมือข้าหรอกนะฮะ ตรงนี้เจออะไรอ่ะ อ๋อมันน่าจะเป็นเกาะเดียวกันนะฮะหรือเกาะที่เรามาแล้วนั่นแหละ น่าจะเป็นเกาะแบบใหม่อ่ะเออนะฮะ ได้ไปไหม น่าจะไม่ใช่แบบใหม่นะฮะเดี๋ยวไปจิบท่าเรือก่อนนะเข้าท่าเข้าท่าก่อน <laughs> เออ ไปฮะเก็บของก่อน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเกาะใหญ่แบบนี้ทั้งทีแล้วอ่าต้องตามหาไอ้ เจ้านกฟ้านะเอ้ยไม่ใช่นกฟ้าไก่ฟ้าฮะ คือเป็นไก่ที่เราจะได้ไข่คือมันเอามาทำอาหารนะ ไก่มันก็ต้องออกไข่อยู่แล้วนะมันไม่ใช่นกหรอกนะฮะ เราไม่ได้คิดไปเองหรอก เดี๋ยวมันออกอะไรจับมาดูเดี๋ยวก็รู้นะฮะ แล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ว่าจะทำอะไร <laughs> ลืมเลยอะ กระเป๋าเล็กเอ้ยกระเป๋าใหญ่อยู่นะครับไม่ต้องห่วง ทุกคนฮะตอนนี้ผมว่าจะทำไอ้เครื่องกรองน้ำอีกเครื่องนึงดีกว่า เพราะเครื่องเดียวมันไม่พอ มันไม่พอใช้นะฮะ ไว้ข้างๆรองเท้าดีไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอารองเท้าออกดิ ย้ายรองเท้านิดนึงนะฮะ ถูกเรียบร้อย วางแทนที่รองเท้าเลยน่าเรียบร้อย งอได้รับกินแบบไม่จำกัดแล้วนะฮะ ไป มาใส่ไว้ดองไว้เยอะๆนะฮะ แล้วก็ตอนนี้มันยังไม่เทียบท่าเลย เดี๋ยวจะไปตามหาไก่ฟ้ากันนะ แต่เป็นคงไม่ได้คลิปเอ้ย คงไม่ใช่ในคลิปนี้นะฮะที่เราจะมาอ่าดูเกาะนี้ว่าจะมีไก่ฟ้าไหม มันน่าจะเป็นเกาะเดิมๆนะฮะมันพิกเป็นพิกัดไม่รู้ว่าพิกัดเดิมหรือพิกัดใหม่พิกัดเก่าอะไรไม่รู้นะ แต่เป็นเกาะเดิมๆคล้ายๆกันแหละนะฮะแต่มาทั้งทีเราก็ไปตามหาไก่ฟ้ากันดีกว่าคืออย่างน้อยก็ได้เลี้ยงเพิ่มนะแล้วก็ไปหาขุดไอ้ ดินเพื่อมาทำแปลงผักแบบนี้ด้วยนะเฮ้ยแปลงหญ้าไม่ใช่แปลงผักนะฮะ อย่างน้อยก็จะได้เพิ่มไม่ ปริมาณหญ้าให้พวกนี้สักนิดนึงนะถ้าเราจะมาเพิ่มเยอะถ้ามันเยอะอ่าถ้าพวกตัวนี้มันเยอะเกินไปใช่ไหมมันก็จะกินหญ้าหมดเร็ว แล้วหญ้าก็จะโตไม่ทัน แล้วก็บางตัวที่ไม่ได้กินก็เดสสมอลลี่นะฮะ <laughs> เอาเป็นว่า ไว้เรามาต่อในคลิปหน้านะเดี๋ยวจับไก่ฟงไก่ฟ้านะก็สำรวจเกาะอีกเหมือนเคยนะฮะแล้วก็จะมาทำนู่นทำนี่อีกเหมือนเคยนะได้มาทำอะไรเดี๋ยวไว้มาตามชมในคลิปหน้านะบ๊ายบายคลิปนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการการทำคลิปต่อไปด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสวัสดีฮะ